สวัสดีค่ะ ป้าแนนแล้วก็ทีมมาคุณสุภารามนะบ้านโป่งโป่งเมืองเพชรค่ะน้องทางตูร้านสาวคนสวยค่ะวันนี้ค่ะ เราอยู่ที่ไหนคะลองรีวิวสถานที่ก่อน
เอ่อ
บ้านใครคะ
บ้านนกพูดได้
บ้านบ้านใครคะ
บ้านนกพูดได้
นั่นเลย
บ้านทวด
บ้านทวดค่ะนั่นคือทวดค่ะทวดทวดยังแข็งแรงนั่นน่ะ
แม่นกพูดได้
โอ้พี่น้องไปอย่าไปลงมิ่งเลยนะพ่อ
รีวิวเราคุณทวด พูดได้ค่ะ เราพูดได้
จริงมันพูดได้จริงเลย
รับไปพี่ลงมิ่งเลย
อ่ะนั่นพูดได้เลยเอาพูดเออทั้งที่ย่อมันพูดก่อนเร็ว
มาเว้ย
รีวิวนกพูดได้
เออ
เร็ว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 
เร็ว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 
<laughs> นกพูดได้ค่ะนี่รีวิวนกพูดได้จบแล้วถึงมาถ่ายรีวิวได้ต่อเดี๋ยววิก
ไปสวัสดีค่ะกับมัน
อันนี้
เออสวัสดี
สวัสดี
อันนี้หนึ่งคูณหนึ่งอันนี้สามคูณสาม
ค่ะ เอาเริ่มค่ะเดี๋ยวมันจะนับนะคะหนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
พอแรกเป็นอาหารนอนเลย
หนึ่ง สองสามเริ่มค่ะ
เออ
เนี่ยได้แล้ว
เอามันมันได้อยู่ตั้งนานแล้วค่ะ
เออ โอ้โห
ไม่พี
เดี๋ยวมันกลับมาพี่น้อง
พีพีมั่วแล้วพีไปดัดมันก่อนล่ะ
สับให้ก่อน
แบบทำให้มันมั่วก่อนนี้แล้วก็ให้น้องรีวิวให้มันแบบเป็นแฟน
แต่ท็อปมันว่ามันโตมันโตมาเลยซึ่งมันสั่งข้าวสั่งแก๊บ
ง่ายๆ
แล้ว
มา
อันอันนี้ยากยากกว่าอีก
เดินไป
อันนั้นยากมาก
สามคูณสาม
มา
อันนี้อันนี้หนึ่งคูณ
แล้วไปแล้วรีวิวจับตามองน้องรีวิวน้องทั้ง
อันนี้หนึ่งคูณหนึ่งเอง
ดูเรื่องแล้วเราเราเรารีวิวน้องทั้งอ่ะ ถ้าเราทำได้แต่บอสเสร็จแล้วนะ
เออ
ร่างแกจะขายนก
เห็ดอีย่าง
ขมวดคิวนะมีการขมวดคิวเกิดขึ้น
นกจะไปได้
เนี่ยเสร็จแล้ว
โอเค กิ้วทั้งจริงมาค่ะ
แต่ตามว่าเหมือนที่นั้นก็หมดร้อยที่
คนนักเทพบอกครับน้อง
เทปอ่ะ
นักเทพอะไรเอาลองเล่นอันนี้เหรอ
ว่านุ่มพันพัน
อ่ะอันนี้โคตรตึง
ๆโอ้โห
ก็ รองเท้าอะไรก็เหมือนแกใส่
อันนี้ตึงมา
ซื้อมาสามพันเก้า
ไม่รู้
แต่ถ้าที่นั้นก็หมดสี่ร้อยสิบแต่ดาวก็เหมือน
แต่บอกมืออาชีพไงมืออาชีพต้องเล่นนี้ได้
จะมา
เออ
ตึงเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
รองเท้าอะไร
เล่นได้แต่แบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแม่มีตังค์กูจะให้แม่แม่ซื้อเจ็ดคูณเจ็ดให้
มันนิ่ม ไม่ถึงนิ่ม
เจ็ดคูณเจ็ดให้มีสิบ
เรื่องรองเท้าก็ภาพของ
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งสิบสามคูณสิบสาม
โน้มซื้อ แรงกู
นี่คลิปเราจะเป็นแบบนี้อ่ะไม่เห็นนะไม่ซิ่งเลยมันไม่ซิ่งเลยเนี่ย
มาเอาไม่เอาไม่
หลุดทุกอย่าง
อย่าหาว่าเราห้องโม มาเดี๋ยว
เอาเชิญ
ใส่ได้ไม่กี่ครั้งแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่งปึ้ม
ไม่ถึงตี พอร่างแกตีนโรน บอกไปตีนโรน
เดี๋ยวมานะ
ตีนเป็นไฟเลย
เนี่ย
จับเลยผมจับที่หลงเงี้ยงเลยต้องต้องเอาที่ปลาหัวเด็ก
เอาที่การได้แล้วป่ะ
ที่ปลาหัวเด็กที่ว่าค่ายกาแฟแกตกเย็นตก
อืม โมให้หน่อยตากล้อง
น่ะให้ดูดิค่ะซูม
โวน
อย่าไปมั่วก็ด้วยว่าทำ
โมให้
ไปดูดิค่ะนี่ค่ะ
การบ้าน
มัวให้หน่อยมัวให้หน่อยตากล้อง
มุม มุมนั่นสิ ให้มันมั่วทำง่ายมั่วมันทำไม่เป็น
วันนี้
ทำไม่เป็น
ยังไงก็ได้เนี่ยแบบเนี้ย
ฮะ
เอาแหวนถือมือเดียวเอาแหวนต้องถือกล้องหนึ่งมือ
ไม่เป็นไรเอาถือกล้องให้
โอเค
อ่า ทั้งหันหันหน้าหันหน้ามาทางเราหันหน้ามาทางเรา
เขาบอกนะ
อันนี้แหวนเนี่ย เราสวัสดีค่ะบอกขอวันที่
สวัสดีค่ะอันอันนี้เราทำไข่
แหวน
เบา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 
นะ ให้ดูมัน
นกเวลาเราไม่ท่ายก็แรงค่ะ
แล้วดูมัน
จ้าจ้า
ไอ้เนี่ยมันไม่เรียนมัน
มันพูด
จ้ามันมีสูตรก็มันอยู่ไอ้เนี่ย มันจะมันได้เละเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เอาค่ะ
ง่าย
เห็นไหม
เอาค่ะ เอาค่ะ
เห็นไหม
เออเออ โอ้ให้ค่ะ
ยังเลยอ่ะ
มาค่ะ
มา โอเคนะคะ
บอกเลยไม่
เราดูรูปน้องละทางเราอาจจะได้หรือเปล่าค่ะ
แรกๆก็มุ่นอย่าดาวก็นั้นมันเป็นสี่เดียวมันร้อน
รุ่น ให้ทันทันผู้ชมทันผู้ชม
มันไม่ได้
มันเดียวว่าที่มุ่นนั้น
ตอนนี้
มันแตกเลย
เป็นเสี้ยนเลย
เป็นการขโมยคิวนิดหน่อยไง น้องรุ่นกันน้องจะทำได้ไหม
มันต้องแตกด้วย
เนี่ย
นึ่ง
ต้องบอกเสร็จแล้วเลยดิ
ใช่แล้ว
โอ้ยเก่งมากค่ะ ต้องให้น้องละทางอ่ะ
แล้วดูของพี่แฟบ
อุ้ยแบบโคตรตึงอ่ะเนี่ย
สามคูณสามไอ้นี่หนึ่งคูณหนึ่งเอง
คิดไปกิน
อืม มาถึงมาทำทำไรต่อแล้ว
มา บอกบอก บอกว่าเป็นมือโปรเอาลองเล่นนี่เอามือโปร
ใช่
professional
ลอง
เธอจะไหวหรือไม
ถ้าไม่หมุนหมุนมันแต่พอเราเล่นนะ
่
มัน
ไม่
อืม
จะไม่แตกเลย
ต้องอีบ้านนั่นจ้องหน้าแต่ของแพง
ไม่ไม่แตกเลยครับจะไม่แตก
เอาอะไรมา
ที่ก็ไม่จางด้วย
โอ้โหไม่รู้เธอจะเธอเธอจะ
รู้สึกว่าจะหักแล้วนะเนี่ย
ไหวไหม
หักอะไรมันมันบิดได้ทุกมุม
หักค่ะไม่หัก มันบิดได้หมดบิดได้หมดเลย
ซ้ายขวาบนล่าง
หน้าหัน
ขวาซ้ายขวาบนล่าง
ต้องดูสูตร
หัน โดยเตอ
โอ้ยากจังวะ
เตอเอเตอ
เออไม่ได้ยาก
พูมาพี่ขอหน่อย
ไม่ต้องแป๊บ
ไม่เอาพี่ไม่อยากเล่นมือโปรแล
เอา
ขอ้
ว
ขอลองบิดดิ
ทำนา ทำนามาไอ้นี่เลยว่ะ กิ๊กสุวัจนีเหรอจ๊ะกิ๊กสุวัจนีไหม
นู่นตอนนู่นกินหนูน้องวี
ดูลงไป
เนี่ยพี่แฝบยังเล่นได้เลย
ทำไม่ได้
มา
แบบนี้
แล้วดูตากล้องมวยให้หน่อย
ฮะ
มวยให้หน่อย
มัวแล้วให้ไว้มัว
มวยอีกทีมวยอีกทีมาห้องถือ
ไม่เป็นมือเดียวนะ
ห้องถือเอง
น้องบินไปสวัสดีค่ะมัน
สวัสดีค่ะนกเนาะ
แล้วสวัสดีค่ะนกก่อน
พาไปถ่ายนกก่อนไหม
แล้วกูจำแล้วกูจำสูตรไม่ได้
อันนี้แต่
นกพูด
เงี้ยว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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นกพูดหวานกว่าคุณ
มันไม่ได้พูดสวัสดีค่ะมันพูดเงี้ยวเงี้ยวพี่ไม่ได้บอก
เอออย่าไปทำให้กองมันมัวเลยนะ ไม่ไม่สวัสดีเหรอ สวัสดีค่ะ เรามาแล้ว มันบอกได้เร็ว มันสั่งให้เร็วได้ไง
ต้องบอกตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ทองจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออแม่แม่มาสวัสดีค่ะได้เร็วเอาไม่ซิ่งมา
นี่เราทำ
เอามามานั่งท่ายกันตรงนี้ต่อ เฮ้ยทองจ๋ามันสวัสดีค่ะเราด้วยเว้ย
มามามาเข้าเหลือง
สงสัยเสียงเราจะเหมือนใหญ่นิด
มาเข้าเหลืองกัน
เขาเหลืองมาลุ้นต่อว่าท่านจะจะจะได้ไหม
เล่นตรงไหนวะ
คลิปนี้จะเต็มก้อนหรือเปล่า พี่แฝบว่าไง
มีอาการ
ไม่มีทางตอนนี้ หนึ่งคูณหนึ่งเองของกูสามคูณสาม
<laughs> ตอนนี้นะครับ
ได้ได้แล้ว
ไม่เหนื่อยหรอวะ
โอ้โห
เอ้ยดูของกู
แต่ว่าแย่เลยนะเราแย่หน่อยแย่
เย
ดูของกู้
โอเคแต่ไปเล่นหนังอื่นต่างๆ
ถึงไปท้ายแล้วกันแล้ว
เราไปเราไปเล่นดาดาพิ
ได้
ไหนไปก็
กัน
ดูของพี่แบบ
ดูที่ว่าลุกในตัว
ดู
อันนั้นยากเกินนะพี่แบบ
เป็นปุ๋ย
ต้องต้องที่ว่าจะต้องหัว
เร็วตาเดี๋ยวคลิปก็จะปิดแล้วนะยังเหลืออีกประมาณห้านาทีหกนาที
คลิปเต็มพอดีอ่ะ
เดี๋ยวเราไป เราเราไป
อ่า
ไป
เป็นเจ็ด
ให้มันไปไหนไง
หาพี่กัน
ตามหาพิการแล้ว
อย่าอย่าไปมั่วตาม
ได้
อย่าอย่าไปมั่วเขาทำการบ้านพาไปสำรวจก็ได้พาไปสำรวจวิวนี่
ก็
จะไปรู้แล้วก็ไปหยิบของเล่นด้วย
ขาก็บอย
ไม่ไม่เดี๋ยวขอไปเล่น
โอ้ให้มาร่วม
เอาไปคืนแล้วน้องผู้ใหญ่บอกว่าหมุนเบาเบา
เอาไปคืนนะ ของเขาไม่ของเรา
มาดิ ไม่เล่นเลย
เราพาไปรีวิว รีวิวอะไรต่อ เอาไปคืนก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้พูดเต็มมาพยายาม แดงเอ้ยไม่ว่าแดงมดดำ
เอาไปคืนผิดกันก่อน เอามาจากตรงไหนไปคืนเขานะ เอามาเร็วแต่อย่านาน มาเร็วเอาของผิดกันมาเล่นแล้วเอาไปเก็บนะ เอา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 เสียการทงตัวเสียการทงตัว
นะดาวเหรอ
ดาบแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เอาดาบปิดกันมา
หาไม้
พี่ปูไปไหนแล้วพี่ปู รีวิวการระบำดวงดาวดาบนั่นไง
แปดสิบแปดสิบเป็นเป็นแล้ว
พาไปไหนเดินไกลยิ่งไปล้าสู้ตรงนั้นวะ เอาไปคืนนะไปล้าสู้นะ ตรงนี้ไงตรงนี้จะเป็นบริเวณบ้าน ของบ้านหนองพุได้บ้านทวดเดินไหมเรียกสะพานไม้นี่นี่คือเรียกสะพานอะไรดีวะ
ถอยถอยถอย
นี่อันนี้เรียกสะพานอะไรดีแฟบ
สะพานนรก
เดินไหมเร็วคลิปจะเต็มนะเร็ว
ดูนะเดี๋ยวดู
มันจะเดินผ่านไปได้ไหม แต่มันจะล้นสะพานไหม โอเคไม่ล้นโอ้ยตอนแต่ตอนนี้อะไรหรือไหมคะ
ไปนั่งซาเล้ง
ตอนนี้อะไรหรือไหมคะอังกอร์มันจะมา
ไปนั่งซาเล้ง
เอาไปไปไปรีวิวซาเล้ง
ไปไป
รีวิวซาเล้งหน่อย
จะได้ขี่ซาเล้ง
รีวิวซาเล้ง
เอาไปทางลาซุน
ไปล้าสู้เนี่ยเอาไปไปไป
ตะโขบหลุด เอ่อเก็บเสียงหลุด
รู้สึกว่าครั้งที่แล้วเราก็จะมามาล้าสู้กันที่รถซาเล้งนี่ใช่ไหม
โอ้
เร็วได้อีกห้านาที
โอ้โอ้ขึ้นยาก
นี่มันคือซาเล้งของ ซาเล้งของใครมา
ของตัด
ไม่รู้
น่าจะของตาทอน มันน่าจะของตานอด อาวุธเอาวางไว้ตรงนั้น
เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้วะ
เอาไป
โอ้ ย
ไอ้มาซูมซูมน้องทั้งน้องทั้งไว้คน ขับซิงมอเตอร์ไซค์เวลาซูน
ใส่เดี๋ยวก็ใส่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีมือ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 ถือ
เอาเอาเอากล้องมาให้กูถือใส่ดิ
ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน โอ้โหขี่เวลาซูนฐานี่เลยเหรอโคตรมาก
หวังเธอทำหรอ
หวงนี่
ถึงแล้วไปทุกคน
เอาลงไป
ลง
เดี๋ยวกูอยู่บนนี้เดี๋ยวกูช่วยยิงให้พี่แฟบช่วย
ไหนไหนเอาซูนตัวไหนอยู่ไหนเอาซูนเด้อ
ให้พี่แฟบช่วยยิงไปเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราขอรีวิวอังกอร์หน่อย วันนี้มาแน่นอน
ก็นอนตรง
เบิดฝนมากตอนนี้ลมเย็นมาก
นี่ เอาอันนี้ไปให้แม่พี่กันก่อนให้แม่พี่แม่ของพี่กันใส่
ยายอู้
แล้วก็
กูก็ใส่
กูใส่ไม่ได้
อ๋อไปถึงว่าไปบอกเองดิ
เออ
ไปบอกให้หน่อยดิ
ไม่ต้องไปก็ได้นะเรื่องแบบนี้ต้องไปบอกเอง
ไป
ไปเองอะแผบปะ
อ่ะเราจะไปล้างช่วง
นายอสูรอยู่ไหนไกลไหมอะ
เนี่ยตรงนี้ไง
อสูรต้นกล้วยอสูรครัวริของเราอะอสูรเดิม เออท่านจะจัดการยังไง
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงตัวที่มันตายตายแล้วเนี่ยฟันได้เออ
ตายตายตายอ่ะ อันนี้ได้ไหม
ได้ที่มันเหี่ยวเหี่ยวอันนั้นได้หมดมันตายแล้วอย่าไปฟันเคี้ยวเคี้ยวเออ เธอเธอไลฟ์รับเพลงดาบด้วยนะ แล้วว่า
ปานพระดาโอขบวนท่าที่หนึ่ง บอกดอกไม้เผา
ดอกไม้เผาเข้าไปไง
เผายา
ยายอสูรต้นกล้วย เออ อสูรต้นกล้วยจะอยู่ได้ไหม
ขบวนท่าที่สอง กระดูกท่าที่สอง
ในเมื่อปืนมันใช้ไม่ได้
ระบำ
ในเมื่อปืนมันใช้ไม่ได้ก็
ระบระบำดอกบัวแห่งสวยงาม
เดี๋ยวในเมื่อปืนปืนกระสุนหมดก็
เดี๋ยวน้องพิมพ์เหวี่ยงใส่หน้าแบบ อืม โอ้ยตึงมากอ่ะ อสูรต้นกล้วยอ่ะ อสูรต้นกล้วยต้นนี้มัน
โทไหลหมา
มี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 ดอกมีมีกล้วยกี่เครือวะเนี่ยเดี๋ยวขอรีวิวกล้วยก่อน
หนึ่ง
หนึ่งเครือ สองเครือ
สาม
สามเครือ สามเครือไอ้ยาวๆนี่เขาเรียกว่าเครือแบบไอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าหวีไอ้แบบที่กล้วยที่บ้านเราที่ตาซื้อมาเรียกหวีอันนี้เขาเรียกเครือ
พ่อกระสุนดูนี่ไงโอ้ขั้นขั้นขั้น
ลองกระทั่งมดมดมีมดนะ มดมีมดโอ้นี่มดนี่มดนี่มด
วนมา วนมา
ไปทุกคน กลับ กลับกลับที่ตาแล้ว
กลับไปทานที่มันของเรา คือซาเล้ง
แต่ตอนนี้กลับบ้านพี่กันก่อนก็ ก็ไอ้นี่มัน
โอ้ยมันเขียโดนซิ้ว
ปืนหลุดแล้ว
มันการโดนแม่ตีไหม
พิมปืนหลุดแล้วเอาเอาไปเอาไปให้ยายอู้หน่อย
โอ้ยเว้นหิวข้าวว่ะ มันหิวข้าวอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
เอาไปเองแบบ ไปบอกยายอู้ว่าน้องหมอโทษทำน้องหมูทำปืนหัก เราทำไรตองเราทั้ง
มันต่อได้แต่มันต่อยาก มันมันลงนิดนึง
เอ้ย ฝนตกแล้วไหมอ่ะเข้าไปในบ้านเร็วฝนตกฝนตกเร็ว
ค่อยตกแล้วแต่แป๊บนึง
ฝนตกแล้วไม่ใช่
ใกล้เลย
ตกแล้วนะแป๊บหน้า เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในบ้านไง บ้านไงบ้านของเราอ่ะ
ไหนก็ถูก
ต้นไม้เยอะแยะมากมายเข้ามาเร็วฝนตกค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ขวดสุนทรไง
ตกแล้วอากาศดีมากเลย
เข้าไป เข้าไปฝนตกฝนตก ต้นไม้สวยค่ะ ไปเข้าไปในบ้านก่อนแล้วฝน ฝนตกแล้ว โอ้ย
มันไม่ได้
มันหิวแล้วว่ะ
เพราะว่าคุณทำงานบ้านอยู่
ตอนจะเจอมัน
น้องคนสวยมานี่ดิค่ะ มันจะปิดคลิปแล้วนะ
ไปเอาไปทำนุ่มมาเป็นทุกคน
พอไม่รอจะทุกคน
อยู่ไรต่อฮะ
อะไรทุกคนเห็นไหม
พูดด้วยมันไม่รู้
เราเราได้กองไง
ปอกดัก
ปอกดาบ โอ้ยมันหิวอะว่ะ ไหนได้หิวมันกินไหม กินน้ำไปก้อนยาไส้ด้วยน้ำไปก้อน
เลเปอร์
น้ำไปก้อน
เออนี่ก็
โอ้
มันเป็นปืนเจลนะที่จริงอ่ะ
ต้องไปนอนบนพื้นลูก
อืม
เสื้อระบุสีขาวด้วยประเด็น
เอามาขอหน่อย
ไอ้ได้แบบนั้นเนาะ
ขอหน่อยขอน้ำหน่อย
น้ำอ่ะ
น้ำ
มันไม่รู้ว่าเธอคอยไล่เธอไม่แรง
ก็รอบินเป็นมุ่นไม่ได้มีฟังพื้น
ขอน้ำหน่อย
เทเลยแบบ
เติมน้ำแข็งหน่อย
ก็รอ ก็รอบินนี่มันมีฟังพื้นไม่ได้
เปิด ในถังสีน้ำเงิน